ฉีดต้นนี้เหรอ
ไม่ใช่ต้นข้างในมีหลายต้นเยอะ
อ๋อ ไอ้นี่คือต้นที่มันโทรม
เออ
สามต้นเนี่ยนะ
อืม
อืม
ไม่ทันเขาผลผลิตก็ไม่ดี
ผลผลิตก็ไม่ได้นะครับ
มันไม่สมบูรณ์มันต้องข้าง
นี่คือลักษณะต้นคือใบมันไม่ออกมาเขียวงี้ใช่ไหมลุงที่มันโทรมเนี่ย
มันหลายสาเหตุนะ
ไอ้อย่างตัวเนี้ยมีสาเหตุอะไรบ้างอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
แล้วก็คือในลักษณะแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือดิน
ดิน
เราต้องปรับปรุงดินให้ดีแล้วเมื่อเราปรับปรุงดินให้ดีแล้วไม่ต้องกลัวต้นไม้ต้องงาม
ครับ อือฮึ
มันเป็นรากฐานอ่ะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพวกที่เราเน้นพวก GPI พวก BAT เนี่ยมันช่วยในการฟื้นฟูดิน
ครับ
เรายิ่งใส่มันมากเท่าไหร่มันก็เพิ่มปริมาณของ มันเหมือนกับทหารอ่ะ ยิ่งมีมากมันเหมือนกับเกราะป้องกันต้นอ่ะ
ครับ
ต้นไม้มันเหมือนกับอะไรอ่ะเป็น รากฐานแล้วมีพวกจุลินทรีย์เข้าไปช่วยทำงาน มีมาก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 เข้า ทำให้ต้นสมบูรณ์พอสมบูรณ์แล้วกิ่งก้านลำต้นใบเบยสมบูรณ์ผลผลิตก็ออกมาดี
อืม
แล้วเสร็จแล้วมันสร้างภูมิคุ้มกันตัวมันเอง ไม่ต้องมาฉีดยาไล่แมลงกันให้เปลืองหรือเปล่า พวกนี้มันสร้างสารภูมิคุ้มกันของมันอยู่แล้ว
อืม อืม
ครับ
ส่วนนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ยเจ้าของเนี่ย
ประมาณ ร่วม200ไร่มั้ง
200 ไร่ อืม
เขาเริ่มคือเจ้าของสวนนั้น เขาบริหารงานไม่ไหวก็เลยซื้อต่อ
อืม
เจ้าของสวนใหม่
ครับผม
ครับ
ลุงก็เลยมาแก้ปัญหาที่ไอ้ต้นทุเรียนที่ไม่สมบูรณ์นี่นะฮะ
ถูกต้อง
อืม ลุงมีความมั่นใจกับแบทยังไงบ้างฮะถึงนำมาใช้ตรงนี้
คือผมมีความมั่นใจในเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบนิเวศ โดยเน้นในลักษณะของ วงจร ในลักษณะ ตัวห้ามตัวเบียนกินกันเองอะไรเองแล้วก็ฟื้นฟูดินในลักษณะของ ธรรมชาติ คือยังไงยังไงแล้วเนี่ย ผมเน้นเรื่องดินอย่างเดียว เป็นตัวหลักแล้วไอ้ที่เราฉีดลำต้นฉีดใบนะเป็นตัวเสริม เป็นตัวเสริม ผมเน้นเรื่องจุลินทรีย์เป็นตัวหลักอย่างเดียวนะไม่เน้นไปตัวอื่น
อืม
ไอ้สาเหตุที่ผมเน้นเรื่องพวกนี้ตอนเริ่มแรกเนี่ย ผมเนี่ย เห็นเขาโฆษณา ว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันมีอย่างดีอย่างนี้อย่างนี้ผมก็ไม่ได้สนใจหรอก ผมก็ เอาผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย มาผสมน้ำมาถูบ้าน ถูไปถูมาทุกวันทุกวันเข้าเอ๊ะทำไมดินหน้าบ้านเราร่วนซุยอย่างนี้วะ โอ้เราก็เลยเห็นความแตกต่าง เมื่อเห็นความแตกต่างแล้วเราก็เว้ยมันช่วยทำให้แม่ธรณีของเราเนี่ยพลิกฟื้นกลับมาจากดินที่แข็งกระด้างกลับมาเป็นดินที่อ่อนนุ่ม ผมก็เลยเน้นเรื่องพวกนี้ ครับ
อืมซึ่งไอตัวในส่วนของ BAT นี่มันมีจุลินทรีย์
มีส่วนอย่างมาก เลย สนใจที่จะเสนอผลิตภัณฑ์นี้กับลูกค้า ที่ต้องการจะซื้อ
อืม
แล้วก็ไปทดลองให้เขา ก็ไปเรื่อยๆแหละตอนนี้สีต้นมันเริ่มเห็นเด่นชัด ก็ตอนนี้ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
เริ่มแรกที่ลุงได้มาใช้ BAT คือยังไงฮะทำไมถึงได้มาใช้
คือเมื่อก่อนนี้ผมขายผลิตภัณฑ์ของคุณสายันเขา ถ้าเสร็จแล้ว ก็มาทดลองใช้ ก็เห็นคุณภาพก็ หา ลูกค้าไปเรื่อยๆเมื่อหาได้ส่วนไหนเขาต้องการเราก็ไปติดต่อเขาแล้วเราก็มาทดสอบให้เขา
อืม นี้ทำไมถึงมาใช้ในส่วนนี้เป็นยังไงอะประสบปัญหาอะไรยังไงบ้าง
ส่วนมาก ปัญหาส่วนใหญ่แล้วนี่ มันก็ไม่มีนะเพราะเขา พวกยาพวกอะไรเขาถึง นะแล้วเสร็จแล้วไอ้ความสมบูรณ์ของต้นเนี่ย ถ้าในลักษณะคือการทำแล้วเขาก็หวังผลทางด้านการค้านะ ผลผลิตต้องสูง เขาเน้นเรื่องพวกนี้เป็นหลัก แล้วเสร็จแล้ว เมื่อใช้ ต้องการให้ผลผลิตสูงแล้วเขาก็ต้องมีสารเร่งสารเรื่องอะไรต่างๆ ไปไปมามาต้นบางต้นมันปรับตัวไม่ทันหรือมันโทรม เมื่อมันโทรมแล้วก็ต้องใช้ตัวช่วย ก็เลยเอาแบตมาใช้
อืม พอหลังมาใช้แล้วเป็นไงบ้างครับช่วยได้จริงไหม
ก็ได้ผลนะ เห็นใบเบย ความแตกต่างของใบสมบูรณ์ขึ้นเยอะ
อืม ต้นไหนครับชี้ให้ดูหน่อยครับตรงที่ต้นที่ใช้
ต้นที่คุณเห็นนะ
นะฮะ
ครับ ต้น
ต้น
แล้วอีกหลายต้นตอนนี้ฝนกำลังตกก็เลยถ่ายไม่ได้
อ่า
มีหลายต้น
คือตอนนี้ตอนแรกมันโตไม่ทันมันจะตายอย่างนี้เหรอครับลุง
ไม่ตายหรอกคือความสมบูรณ์ มันคล้ายๆเขาใช้สารเร่งไง
อ่า
เอาผลผลิตให้มากๆแล้วเสร็จแล้วบางต้นเนี่ยเขาเหมือนกับไปเค้นเขาอ่ะ
ครับ
พอไปเค้นเขาเสร็จแล้ว ทำให้ต้นเขาโทรม
ครับ
พอต้นโทรมก็ต้องไปปรับปรุงให้มันสมบูรณ์ก็ใช้บัตรเป็นตัวช่วย
อืม อ๋อลุงได้ทำการปรับปรุงนานหรือยังกี่ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้สวนนี้ผมเพิ่งมาทดลองใช้ได้ประมาณร่วม2 สัปดาห์
อืม2 สัปดาห์เหรอฮะ
ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างลุง
เปลี่ยนแปลงคือใบสมบูรณ์ขึ้น แล้ว ความสมบูรณ์ของรอบๆต้นที่ผมเห็นเนี่ย
ครับ
ใบมันเริ่มเขียวขึ้น
อืม
ทันกับต้นเพื่อนๆที่รอบๆข้างเนี่ย
อืม คือมันเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมลุง
เห็นชัดนะเริ่มปรับตัวนี่ใช้เวลายังไม่ถึง2 อาทิตย์ดี
อ๋อลักษณะที่ลุงมาใช้ไงบ้างครับ
ผมใช้ในลักษณะของ1 ต่อ 500แบบ
1 ต่อ 500
1 ต่อ 500เอ้ย1 ต่อ 400ขอโทษ
ครับ
1 ต่อ 400แล้วเสร็จแล้วผมก็ใช้ตัวร่วมคือ TPI ผมเน้นตัวจุลินทรีย์
ครับ
เข้าไปผสมแบตในอัตราส่วน1 ต่อ 500ผสมกัน
อืม
แล้วก็ฉีดพ่นล้างใบล้างลำต้น ฉีด ลำต้นฉีดกิ่งก้านฉีดใบแล้วลงฉีดลงดิน
ครับ
ครับ แล้ว เมื่อ ใช้แล้วเนี่ยผมเน้นเกษตรอินทรีย์
อือฮึ
ผมจะเลี่ยง แต่ผู้บริหารสวนเนี่ยเขาไม่สนใจ เขาใช้ทั่วเลย <laughs> มันก็เลยหนักใจเราหน่อย
อืม
ถ้าตามเราก็ถือว่า ใช้ได้แต่ตอนนี้เราก็ต้องตามเขาแหละเพราะเราบริหารให้เขา
อืมแต่อันไหนที่มันไม่ไหวจริงๆลุงก็จะใช้แบตมาช่วย
ช่วยตัวช่วยต้องมีตัวช่วยถ้าไม่มีตัวช่วยไม่ไหวเพราะดินมันแน่นอ่ะ
อ่า อืม
ต้องมีพวกนี้เข้ามาช่วย
ไปกี่ครั้งนะครับ คุณสุเมธ
ตอนนี้เพิ่งครั้งเดียวนะ
ครับ
ล้างใบอ่ะ
ครับผม
ผมใช้2ตัวเนี่ยแบตกับ TPI เข้ามาร่วม
ครับ
เพราะต้นทุนก็ต่ำ
ครับ
ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำ
โอ้ย คือถ้าต้นทุนต่ำมันก็เป็นผลดีกับเจ้าของสวนอ่ะ
ครับผม
โอ้ยสวนนี้ก็ใช้บางตัวขนาดถังหนึ่งถังละ10,000 กว่าบาท
ถังละ10,000 กว่าบาทถังขนาดเท่าไหร่ครับ
ถัง5 ลิตร
1,000 ลิตรฮะ1,000 ลิตรหรือเปล่า
5 ลิตร5 ลิตร เขาเป็นบางตัว
อ๋อบางตัวนะครับ
5 ลิตรเป็นหมื่นเลยเหรอลุง
ครับ
มี
แต่มันไปอยู่คนละสวน
อยู่สวน อยู่สวน
เนี่ยตอนนี้
คนละส่วนละนะ
ตอนนั้นมันเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ใบมันไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยมีแต่แส้มีแต่ก้านนะฮะ
อือฮึอือฮึ
ไม่ค่อยแตกเนี่ยพอใช้เข้าไปแล้วได้กี่วันครับผม
ใช้ประมาณไม่ถึง2 อาทิตย์อ่ะ
ไม่ถึง2 อาทิตย์ปุ๊บ
แตกอย่างนี้เลยเหรอ
มีการแตกยอดออกมาอย่างนี้เลยครับเนี่ยมีการแตกยอดออกมาในตามลำต้นปุ๊บพอแตกยอดออกมาปุ๊บใบเริ่มมีเลยนี่ครับตั้งแต่ตอนที่มันเป็นแส้ครับเห็นไหมฮะ
อืม อือฮึอือฮึ
ดูเปรียบเทียบกับรูปนี้เลยเนี่ยต้นเดียวกันใช่ไหมฮะที่เขาส่งมาใบดูไม่สดชื่นเลยนะครับแห้งนะครับเนี่ยพอใช้ออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
อันนี้มีใบขึ้นมาแล้วอืม อืมใบก็เขียวขึ้นจะแตกอืม
ครับ อันนี้คืออีกสวนหนึ่งแต่อันนี้มาอีกสวนนี้
อืม
ก็คือว่ามันจะมีต้นที่ไม่เท่ากันแต่เอามาทดลองทำดู พอใช้ไปแล้ว ประมาณเท่าไหร่นะฮะกี่วันนะฮะ
ประมาณ12 วันมั้ง
12 วัน ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ว่าใบมัน
เปลี่ยนแปลง เริ่มพัฒนาขึ้น
เริ่มพัฒนาขึ้น
อย่างยอดเยอะอะไรเนี่ย
ครับ
อย่างยอดที่แห้งๆเนี่ยตอนเนี้ยบางต้นเนี่ยเริ่ม
ครับ
ค่ะ
แตกละ
เริ่มแตกแล้วนะครับเนาะ
อืม
ตอนนี้ มันก็เลยว่ากลับไปตามไปทันพวกแล้ว
ทานพวก
ทันพวก
ตอนแรกเป็นแบบนี้เลย
เขายังไม่เปิดใจปะ
อืม
แบบนี้เลยใช่ไหมลุง
เปิดใจแต่อาจผมต้องบอก
น่า
พอลุงเอาไปใช้แล้วเป็นไง
แล้วว่า คนที่นี่ชอบใช้เคมี
อืม
มันก็อ
เคมีมันเร็วทีนี้
อืม ชอบใช่
อกใบมาเลย
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเอาอินทรีย์มาเทียบกับเคมีเขาไม่เชื่ออินทรีย์
เออ นี่ใช่ไหม
อ
อืม
เขาจะต้องใช้
ืม
อ๋อ
เคมีเพราะว่าเคมี
นี่ไอ้ลุงใช้นานแค่ไหนอะถึงออกแค่นี้
ยังไงก็ต้องเร็วกว่าอินทรีย์เขาคิดความคิดไง
ประมาณเดือนเศษ
โอ้เดือนเศษออกใบ
อ่า
ๆอ่าอ่า
เลย
อ่า
ออกใบตรงกลางลำต้นเลยนะมันแตกหน่อออกมาเลยใช่ป่ะ
แตกตามกิ่งนี่แหละ
คือรากทำงาน
เขาเรียกอะไรเขาเรียกแตกตาเหรอ
อ่า แตกตาตามตาเนี่ย
อ๋อ
นี่พวกนี้
อืม
อืม เนี่ยพวกเนี้ยไปทำหมดน่ รากเน่าเยอะ
ครับ
เพียง แล้วเสร็จแล้วเขาใช้ขูดแล้วใช้ทาใช้พวกปุ๋ยอะไรทา
ครับ
แต่เราใช้แบตอย่างเดียวมันก็แห้ง
อือ
บางทีมันพวกเนี้ยเวลาเชื้อมันยังอยู่มันจะลามขึ้นที่สูงเลยนะ ลามจากข้างล่างอะลามเราใช้แบตฟอดไปแล้วเนี่ยมันจะแห้งจากข้างบนลงล่าง
อ่า
อื
อืม
เนี่ย
มอืมอืม
อันนี้คุณสุเมธเขาทำมาหลายปีแล้วเหมือนกัน
หลายปี
แล้วเขาทดลองอยู่หลายปีเหมือนกัน
เนี่ยนี่ตอนนี้ก็เป็น
อืม อืม
นี่ก็เริ่มแตกแต่มันรอเวลา
อืม แต่มันก็ต้องรอเวลาเนาะมันจะปุ๊บปั๊บเลยก็
อืม
เนี่ย มีป้องมีป้ายเสร็จ ส่วนนู้นใหญ่กว่านี้ ส่วนนู้นใหญ่กว่านี้ จะหาอะไรที่มันเร็วๆแล้วปกติแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงหลักระบบนิเวศแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นวงจรของมัน เห็นไหมส่วนมาก ชาวสวนเราส่วนใหญ่ชอบลัดวงจรเขา พอปุ๊บนี่กูต้องทำขั้นตอนนี้ให้เห็นผลปุ๊บแล้วเงินเข้ากระเป๋าตรงๆ เอาก่อน เอาเงินตรงไว้ก่อน พอเสร็จแล้วไปไปมามามันเห็นผลเสียมันบั้นปลาย เนี่ยจุดเสีย เกษตร ตามในลักษณะของระบบนิเวศที่สมบูรณ์แล้วก็คือ ขั้นตอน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  แล้วมันจะผลระยะยาวต่อเนื่อง กินเรียกว่ามันเป็นอะไรอ่ะมันทองคำให้เราเลยอ่ะ มันต้องมีความพร้อมแบบนั้นน่ะถึงจะ
อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะครบวงจร
อืม
แต่ถ้าในลักษณะนี้มันลัดวงจรหมด
อืม
เนี่ยผมก็ได้แนะนำแต่แค่นี้ละพวกคนสวนต่างๆ
อืม ไอ้ลุงครับเปรียบไอ้ยกตัวอย่างในส่วนของไอ้ตัว สารเคมีที่บอกว่าเขาเร่งให้พืชเจริญเติบโต กับแบดเนี่ย ต่างกันยังไงลุง
เร่งให้เจริญเติบโต ก็คือว่าแบตเนี่ย ช่วยได้ ในลักษณะของการสังเคราะห์แสง ซึ่งทำให้ใบเนี่ยสังเคราะห์แสงทำงานได้เพิ่มขึ้น แต่ ส่วนมากที่เขาใช้กันปุ๋ยเคมีอ่ะ มันสร้าง ใบสร้างอะไรในช่วงระยะสั้นๆแล้วก็หมดแล้วก็ต้องเติมใหม่ แต่นี้ไม่ต้องเติมเพราะในลักษณะของแบต หรือผลิตภัณฑ์ที่ผมขายเนี่ยผมเน้นตัวจุลินทรีย์ พวกนี้มันจะไปทำงานให้เราโดยเราไม่ต้องไป ไขว่คว้าหามันจะขยายตัวเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในสวนเรามันยิ่งมีมากเท่าไหร่สวนเราก็ยิ่งสมบูรณ์มากเท่านั้นเพราะพวกนี้มันช่วยทำงานให้เรา
อืมก็เหมือนกับว่าไอ้ตัวจุลินทรีย์ไอ้
ผมเน้นตัวนี้
มันดีกว่าเคมี
ถูกต้อง
เพราะมันจะขยายไปเรื่อย
มันแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆเมื่อไม่มีอาหารกิน และส่วนมากจุลินทรีย์ ที่มันจะเริ่มเติบโตขยายพันธุ์ได้มันต้องมีตัวปุ๋ย ซึ่งไปเป็นอาหารของมัน ปุ๋ยเนี่ยเป็นอาหารของจุลินทรีย์ถ้าไม่มีจุลินทรีย์ทำงานปุ๋ยก็ไม่ทำงาน
ๆอืม อืม ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้สวนดีๆจริงๆก็ใช้จุลินทรีย์จะดีกว่าเคมี
ถูกต้อง
อ๋อ
ชื่อกานิกาค่ะ
ป้ากนิกา
ค่ะ
อ๋อเป็นแฟนของลุงดำใช่ไหมฮะฮะ
ค่ะ
ไอขายสารนี้มากี่ปีแล้วครับป้า
20 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้เหรอครับ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้อะไรขายดีที่สุดเลยช่วงเนี้ย
ก็สารก็ดีแบตก็ดีค่ะ
สารก็ดีแบตก็ดี
ค่ะอยู่คู่กัน
อ๋อของ เราทำสารเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อเป็นคนคิดสารเองทำสารเองเลย
ค่ะ ค่ะ
สารลำไยนี่นะฮะ
ค่ะ
โอ้ แล้วพอมีแบตมาเป็นยังไงบ้างครับเห็นแต่ละคน
ก็ดีคือคู่กันคือถ้าไม่มีแบตก็ อย่างสารก็ไปไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เหรอมันต้องใช้คู่กับสาร
ค่ะเพราะเวลาค่ะเวลาถึงเวลาดึงแล้วมันมีแบตดึงช่วยยืดช่อดอกไง
ของเราด้วย อืม
เป็นสูตรสองนะคะ
ใช้แบตสูตรสองเป็นตัวดึงช่อดอก
ค่ะ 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 คือดีมาก
เหรอฮะ
ค่ะคือเป็นหลักเลย
อ่าฮะ
สูตรสอง
สูตรสอง
เพราะว่า35วันเราก็ยังใช้ไม่ได้แต่ต้อง42วันไปแล้วค่ะ คือสตาร์ทเลย
อืม อือฮึ
คือมันไวตัวสูตรสองนี่คือไวมาก
สูตรสองนี่ไวมากเลย
ค่ะคือบางทีก็ทำเองเนี่ยแบบสารไม่ อะไรไม่ได้สวนเนี่ย แต่เขาเอาของเราไปใช้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ได้ผลเหมือนกันเวลายอดแดงๆอะไรเงี้ย บางทีตัวดึงตัวอะไรมันไม่เหมือนเราเนี่ย เพราะว่าตลาดแต่ละตลาดแต่ละร้านค้าเขาบางทีก็จัดไม่เหมือนกัน อย่างเรารู้ไงเรื่องทำสารเนี่ย ใบนี่คือต้องเป็นค่ะ
อืม
ใบต้องเก่งด้วยทำสาร
อือฮึ
เพราะว่าสารก็มีทั่วไปแต่ ถ้าไม่เก่งใบก็ไปไม่รอดค่ะแต่เราเรื่องใบเราเก่งเรื่องไอ้แบตสูตรสอง
อืม
ก็ดีไม่มายังไงมาหมด ดีหมด
อืมเหรอฮะ
ค่ะดีมากๆแบทเนี่ย
แบทดีมาก
สูตรสองถ้าเขาไม่มาเราไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเพราะคู่กันบางทีเกิดสั้นๆแค่นี้ไม่รู้จะเอาตัวไหนช่วย มีแบทสูตรสองอะดี
อืม
ใบก็เหมือนเมื่อกี้ไม่เกิน3 วันขึ้นให้เวลา3 วัน ขึ้นเลย
ถ้าฉีดแบทตัวแบทนี่เหรอฮะ
ค่ะดึงตอนดึงยืดช่อ
ฉีดแค่3 วันก็
3 วันขึ้นเลย ขึ้นเลยเขียวเลยเขียวเลย
ดอกช่อขึ้น
มันเขียวขึ้นเลย
อืม
ดอกมันจะสมบูรณ์ดอกใหญ่ก้านใสก้านเขียวช่อยาว
อืม
แล้วการติดผลติดอะไรก็ดีหมด
แล้วมีตัวอื่นทดแทนแบทได้ไหมถ้าเกิดว่ามีแบทเนี่ย
ก็ไม่เคยใช้
อืม
ไม่เคยใช้ใช้แต่ตัวนี้
อืม
ไม่เคยใช้
อืม
แต่ตอนแรกๆเราก็ใช้ตัวอื่นก่อน
อืม
35 วัน พอได้42 วันเอาเลย ได้เลย
อืม
จ้ะ ใช้ดี
ขายดีมากใช่ไหมครับ
ขายดี สูตรสองขายดี
ครับ ซื้อของเยอะเลยนะพี่ มาจากไหนครับพี่เนี่ย
มาจากคลองใหญ่
คลองใหญ่ คลองใหญ่นี่ตรงไหน
คลองใหญ่ติดกับ ชายแดนตลาดผักกาด
อ๋อ ประเทศไอ้เพื่อนบ้านเรานี่นะ
เออเออทางเข้าตลาด
อ๋ออ๋อทางเข้าตลาดผักกาด
จ้ะ
มาซื้ออะไรบ้างพี่
มาซื้อยาไปฉีดลำไย
อืมมีอะไรบ้างหลักๆเลย
มีผสมเกสรกับเชื้อรา
อ่าฮะ
แบท
แล้วก็แบตยืดช่อดอก
อ๋อแบดนี่ขาดไม่ได้เลยเหรอ
ก็เคยใช้อ่ะก็ต้องใช้
มันเป็นยังไงบ้างใช้แบดแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดอกมันก็ยาว
ดอกยาว
ดอกยาว แล้วก็ มันก็ ถ้าไม่ยืดมันก็ไม่ยาว
อืม
มันดอกมานิดนิดเดียว ทีนี้เราก็อยากให้มันยาวขึ้นมาอีกหน่อยมันจะได้
ยาวมา6 วันไหน
ยาวมาพอดีอะเนาะถ้าไม่ยืดมันก็ไม่ยาวเลย
แบดเราใช้สูตรอะไรครับพี่
สูตรสอง
สูตรสอง
สูตรสองอ๋อสูตรสองนี่จะยืดดอกเหรอครับ
ยืดดอกยืดช่อดอก
ใช้มากี่ปีแล้วครับใช้แบดเนี่ย
ใช้มา3 ปีแล้ว
เป็นไงบ้างหลังจากที่ใช้แล้ว
ก็ที่ใช้มาก็ใช้ครั้งแรกก็ปีหลังๆมาก็ใช้อีก
อือฮึ มันเป็นไงมันถูกกว่าเดิมหรือว่าไงต้นทุนการผลิตหรือว่ายังไง
มันคือมันช่วยให้เวลาเราทำดอกทำอะไรเนี่ยมันก็ช่วยยืดช่วยอะไรให้เราได้
มันทำให้ผลผลิตได้เยอะกว่าเดิมปะ
ได้ได้
เยอะกว่าเดิมกี่เท่าอะ เป็นถึงเท่าไหม
<laughs>
ถึงเท่าตัวไหม
หนึ่งเท่าแหละ
หนึ่งเท่าตัวได้เลย
อ่า
อ๋อ วันนี้มาซื้อหมดตังค์กี่เท่าไหร่เนี่ยคาดว่าเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> ยังไม่คิดเลย
เป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ยังไม่คิดเลย
โอ้นี่ขนาดเท่าไหร่10 ลิตรเลยใช่ไหม
10
แบบสุดสองขนาด10 ลิตร
แบตไม่ออก
แบทตัวหลักกันแล้วออก
เออเอานี่ตังค์ไม่พอ
ที่มาเอาคือตั้งใจเอาแบทอยู่แล้ว
เออ
อ๋อตังค์ไม่พอต้องคัดตัวอื่นออกก่อน
เออ ที่มาซื้อตอนแรกก็กะว่าจะมาเอาแบตกับเชื้อราอย่างเดียว
เออเหรอตอนแรกจะมาแวะกับเชื้อราอย่างเดียว
อันนั้นเก็บถังเหมือนเดิม
เอาขั้วเหนียวออกเลยเพราะว่าแบทมีขั้วเหนียวอยู่แล้ว เหรอ
มันก็มีนั่นแหละมันก็ดีแหละ
อ๋อแบทมีขั้วเหนียวอยู่แล้ว
ติดลูกดีอะไรดีอ่ะถ้าได้ใช้แบรนด์แล้วอ่ะดอกจะสมบูรณ์ดอกใหญ่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก้านเขียวก้านใส
นี่มาเอาแบทโดยตรงเลย
มาเอาแบต ตอนแรกก็ว่า
ถือวันนี้ถือเงินมากี่หมื่นเนี่ย
มา10,000
หมื่นเดียว
เอาแค่นี้แหละก็ ไม่มีตังค์เนอะ <laughs> ทำทั้งหมดมัน
กี่ไร่ครับที่ทำกี่ไร่
วันนี้ยังได้ไหมเนี่ย
30 ไร่แต่ว่ามันยังไม่ได้ทำทั้งหมดไงคือลำไยมันโตมันไม่เท่ากันถ้าปลูกเป็นล็อกๆเงี้ยนะ
อืม อืม
ทำประมาณอยู่400-500 ต้น